I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรุกาวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ลิเวอร์พูลของเราร่วมไปเต็งสิบสี่เลยนะฮะบอลปรับราคาแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกใหม่ล่าสุดวิลเลียมฮิลนะครับบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษยังคงยกให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้หลังจากที่ทีมลงเล่นครบแล้วรอบสิบหกทีมสุดท้ายแรกไปแล้วขณะที่ลิเวอร์พูลของพวกเราหลุดไปถึงเต็งสิบสี่เลยทีเดียวนะครับหลังแพ้เรอัลมาดริดห้าประตูต่อสอง รถใบสีฟ้านะครับมีอัตราต่อรองคว้าแชมป์ยุโรปอยู่ที่สองต่อหนึ่งแทงหนึ่งจ่ายสองไม่รวมทุนหลังนัดแรกออกไปเสมอกับอาร์เบไลป์ซิก หนึ่งหนึ่งขณะที่บาเยิร์นมิวนิกครับซึ่งเกมแรกบุกไปชนะปารีสแซงต์แชร์แมง หนึ่งศูนย์ ตามมาเป็นเต็งสองนะครับราคาที่ เจ็ดต่อสอง โดยทางสองจ่ายเจ็ดไม่รวมทุนทางด้านเรอัลมาดริดที่โชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมบุกไปอัดลิเวอร์พูล ห้าสอง รั้งเต็มสามอัตราต่อรองอยู่ที่หกต่อหนึ่งแทงหนึ่งจ่ายหกไม่รวมทุนพร้อมกับส่งผลให้หงแดงหล่นไปอยู่อันดับที่สิบสี่ราคาถึงหนึ่งร้อยต่อหนึ่งแทงหนึ่งจ่ายหนึ่งร้อยไม่รวมทุนเลยทีเดียว เรามาดูอัตราต่อรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ของวิลเลียมฮิลบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษนะครับ เต็งหนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้สองต่อหนึ่งเต็งสองบาเยิร์นมิวนิกเจ็ดต่อสองเต็งสามเรอัลมาดริดหกต่อหนึ่งเต็งสี่นาโปลีเจ็ดต่อหนึ่งเต็งห้าเปแอสเชสิบหกต่อหนึ่งเต็งหกเชลซียี่สิบต่อหนึ่งเต็งเจ็ดสเปอร์ยี่สิบต่อหนึ่งเต็งแปดเบนฟิก้ายี่สิบสองต่อหนึ่งเต็งเก้าอินเตอร์มิลานยี่สิบห้าต่อหนึ่งเต็งสิบเอซีมิลานยี่สิบแปดต่อหนึ่งเต็งสิบเอ็ดดอร์ทมุนด์สามสิบสามต่อหนึ่งเต็งสิบสองอาร์เบไลป์ซิกหกสิบหกต่อหนึ่งเต็งสิบสามปอร์โต้เจ็ดสิบห้าต่อหนึ่งเต็งสิบสี่ลิเวอร์พูลหนึ่งร้อยต่อหนึ่งเต็งสิบห้าคลับบรูกสองร้อยห้าสิบต่อหนึ่งและเต็งสิบหกแฟรงก์เฟิร์ตห้าร้อยต่อหนึ่งนะครับ สตาร์ลิเวอร์พูลครับยังติดทีมยอดเยี่ยมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึงแม้แพ้เรอัลมาดริดเละเป็นโจ๊ก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประกาศสิบเอ็ดนักเตะยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์แข้งลิเวอร์พูลของเรายังติดนะครับแม้โดนเรอัลมาดริดขยี้แพ้คาบ้าน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประกาศนักเตะทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งหลังจบการแข่งขันรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดแรกในวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ปรากฏว่าโมฮาเหม็ดซาลาห์นะฮะกลายเป็นผู้เล่นคนเดียวของลิเวอร์พูลที่มีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมครั้งนี้แม้ว่าโดนเรอัลมาดริดบุกมาถล่มเละเทะคาบ้านถึง สองห้า เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็ตามนะครับโดยกองหน้าทีมชาติอียิปต์ทำไปหนึ่งประตูนำห่าง สองศูนย์ ก่อนที่หงแดงจะโดนราชันผู้เก่ายิงแซงห้าลูกรวด โดยสิบเอ็ดนักเตะทีมยอดเยี่ยมของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำสัปดาห์ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์มีหนึ่งนี้ผู้รักษาประตูเควินทรัฟแฟรงก์เฟิร์ตกองหลังโจนี่เดลอเรนโซนาโปลีคิมเมนจานาโปลีนาโชเฟอร์นันเดสเรอัลมาดริดยอสโกกาดิโออาบาเลซิก กองกลางริยาดมาเลสแมนเชสเตอร์ซิตี้เออร์วิงโลซาโนนาโปลี กองหน้าวินิซิอุสจูเนียร์เรอัลมาดริดโมฮาเหม็ดซาลาห์ลิเวอร์พูลคาริมเบนเซม่าเรอัลมาดริดและวิกเตอร์โอซิมเฮนนาโปลี หงส์ล็อกเป้าโรมาโน่เปิดเผยลิเวอร์พูลส่งสเกลเซอร์ติดตามดูฟอร์มกาดิโอไม่ห่างเลยลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับมีแผนกระชักตัวยอสโกกาดิโอปะการังของอาบาเลซิกเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์โดยได้ส่งทีมงานแมวมองบินไปดูฟอร์มมาแล้วตั้งหลายครั้งนะครับ สงสัยจะเอาจริงเอาจังเลยทีเดียวนะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนกูรูทางด้านการซื้อขายนักเตะก็ออกมาเปิดเผยว่าหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับสนใจที่จะคว้าตัวยอสโกกาดิโอกองหลังดีกรีทีมชาติโครเอเชียของอาบาเลซิกมาร่วมเทียมโดยได้ส่งแมวมองบินไปเช็คฟอร์มมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง จับตายอสโกกาดิโอมีสโมสรชั้นนำหลายทีมจับตาดูเขาอยู่รวมถึงเชลซีด้วยที่อยากจะได้ตัวมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลที่จ้องอยู่ตาเป็นหมันเหมือนกันซึ่งทางอาเบซินะครับต้องการให้เขาเป็นเซนเตอร์แบ็กที่มีค่าตัวแพงที่สุดตลอดกาลขณะที่ลิเวอร์พูลเองก็ส่งแมวมองบินไปดูฟอร์มแล้วหลายต่อหลายครั้งเมื่อเดือนที่แล้วโรมาโน่กล่าวโดยสำหรับกวาดิโอนะครับในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นถือเป็นกองหลังดาวรุ่งที่เนื้อหอมที่สุดคนหนึ่งในยุโรปเลยนะครับหลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับอาบาเลซิกและเป็นกำลังสำคัญช่วยให้ทีมชาติโครเอเชียคว้าอันดับที่สามในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบสอง โดยมีรายงานมาว่าหากมีการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงๆค่าตัวของยาสโก กาดิโอก็จะมีโอกาสทำลายสถิติกองหลังค่าตัวแพงที่สุดในโลกของแฮร์รี่ แม็กไกวร์ซึ่งย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้ไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบเก้า ทั้งนี้นะครับลิเวอร์พูลมีปัญหาแนวรับ และมองหาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่เข้ามาเสริมทัพเนื่องจากเซนเตอร์ที่มีอยู่มีทั้งอาการบาดเจ็บเล่นงานและฟอร์มการเล่นที่น่าผิดหวังแม้กระทั่งเวอร์กิล ฟานไดค์เองที่เป็นหัวใจสำคัญของเกมรับหงแดงมานานหลายปีก็ดูเหมือนจะอยู่ในช่วงผลงานของกราฟขาลงแล้วนะฮะ ทางแก้แนวรุกเจอร์เก้นคล็อปต้องสะดุ้งนะครับเมื่อเจ้าหนูมหัศจรรย์หงแดงตะบันถึง เก้าสิบ ประตูในวัยเพียงแค่ สิบหก ปีเพชรเม็ดงามของหงแดงเจอร์เก้นคล็อปของเราก็ถือเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่พร้อมมอบโอกาสให้กับบรรดาดาวรุ่งที่มีศักยภาพก้าวขึ้นมาอยู่ในขุมกำลังชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลและตอนนี้ดูเหมือนว่าหงแดงเตรียมที่จะมอบโอกาสนั้นอีกครั้งให้กับเพชรเม็ดงามในวัย สิบเก้า ปีที่ยิงประตูระเบิดเถิดเทิงให้กับทีมรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีของสโมสรนะครับ ผลงานของเดอะเรดในการนี้ค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับโดยเฉพาะการยิงประตูที่ไม่ได้โดดเด่นเหมือนกับช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานั่นอาจเป็นเพียงเพราะเกิดการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นในแนวรุกและจำเป็นต้องใช้เวลาในการปรับตัวเข้าหากันสักระยะ โดยสำหรับณตอนนี้นะฮะสถานการณ์บรรดานักเตะรุ่นใหญ่ของสโมสรเริ่มมีทั้งฟอร์มตกและโรยราจากวัยที่เพิ่มมากขึ้นซึ่งนั่นเจอร์เก้นคล็อปจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนทีมครั้งใหญ่แต่การเสริมทัพก็ไม่ใช่ว่าจะทำกันง่ายๆเนื่องจากปัญหาทางด้านการเงินที่มีจำกัดจำเขี่ยแถมนักเตะสตาร์ดังหลายคนก็ไม่อยากย้ายมาแอนฟิลด์เพราะทีมกำลังอยู่ในช่วงขาลงนะครับ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้เจอเก้นคล็อปยังพอมองเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์นั้นก็คือบรรดานักเตะดาวรุ่งของสโมสรที่เริ่มฉายแววความยอดเยี่ยมและพร้อมที่จะก้าวขึ้นมาทดแทนบรรดารุ่นพี่ที่สภาพร่างกายและจิตใจอ่อนล้าเต็มที่ซึ่งที่ผ่านมากุนซือชาวมันกล้าใช้งานสเตฟานบาสติกเจ้าหนูวัย สิบแปด ปีลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา และนักเตะนะครับก็พัฒนาฝีเท้าจนได้ดีจนสามารถทำหน้าที่ในแดนกลางได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่นเดียวกับเบนดอสและบ๊อบบี้คลาร์กที่มีโอกาสได้สัมผัสกับประสบการณ์ในทีมชุดใหญ่ของหงแดงมาบ้างแล้วและนั่นก็แสดงเห็นว่าเจเก้นคล็อปกล้าที่จะใช้งานแข้งวัยละอ่อนเหล่านี้หากพวกเขามีความพร้อมมากพอที่จะลงลุยในเกมระดับสูงได้ โดยสำหรับตอนนี้นายใหญ่เลือดน้อยต้องให้ความสำคัญกับดาวรุ่งใหม่อีกรายที่ทำผลงานร้อนแรงเกินห้ามใจและน่าจะก้าวขึ้นมาแก้ไขปัญหาในการจบสกอร์ของทีมได้เป็นอย่างดีโดยแข้งดาวโจรคนนั้นก็คือ คิโรส ฟิโกรัวซึ่งณตอนนี้เป็นกำลังสำคัญของทัพหงแดงรุ่นอายุ สิบแปด ปีเท่านั้น โอ้ดาวรุ่งพุ่งแรงปัจจุบันมีอายุเพียงแค่ สิบหก ปีเท่านั้นนะครับที่เกิดที่กรุงเตซูบิลกาบาลประเทศฮอนดูรัสโดยเจ้าหนูมหัศจรรย์รายนี้เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเมสเนอร์ฟิโกรัวตำนานเซนเตอร์แบ็กทีมชาติฮอนดูรัสและวีแกนแอตแลนติก โดยผลงานของฟิโกโรจูเนียร์นะครับน่าจับตามองอย่างมากหลังจากที่เขาจากการตะบันประตูคู่แข่งไปแล้วมากกว่า เก้าสิบ ลูกเพียงแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้นตอนที่เล่นให้กับเดอะเรดรุ่น ยู สิบสาม ปีและ ยู สิบสี่ ปีนอกจากนี้เขายังมีประสบการณ์ในระดับชาติมาแล้ว หลังจากติดธงทีมชาติสหรัฐอเมริกาในศึกคอนกาเคฟแชมเปี้ยนชิพรุ่น ยู สิบเจ็ด ปีในปี สองพันยี่สิบสาม นักเตะจากการตะบันประตูและแอสซิสต์จากการลงสนามเปิดตัวในฐานะแข้งสำรองและยังยิงได้อีก ห้า ประตูจากการลงเล่น สี่ เกมให้กับทัพลุงแซมยิ่งไปกว่านั้นผลงานของเขายังไปเข้าตาอองตวนกริสมันหัวหอกทีมชาติฝรั่งเศสและอัตเลติโกมาดริดที่ยินดีให้คำปรึกษากับเจ้าหนูรายนี้โดยแหล่งข่าวใกล้ชิดครอบครัวฟิโกโรกล่าวว่าคิโรสผู้เป็นพ่อประหลาดใจมากในตอนที่อองตวนกริสมันติดต่อมาเขาประทับใจสุดๆอองตวนเคยให้คำปรึกษากับเด็กคนนี้ผ่าน WhatsApp และคอยพูดให้กำลังใจเสมอมันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขาที่ได้หนึ่งในกองหน้าที่ยอดเยี่ยมที่สุดของวงการฟุตบอลคอยเฝ้าติดตามพัฒนาการของเขานี่คือกำลังใจที่ดีเยี่ยมที่สุด แม้ว่านักเตะดาวรุ่งคนนี้มีศักยภาพสูงมากและเจอร์เก้นคล็อปก็ไม่เคยปกปิดว่าเขาพร้อมให้โอกาสดาวรุ่งทุกคนโดยไม่สนใจว่าจะอายุเท่าไหร่แต่หากมีความสามารถก็พร้อมจับผู้เล่นเหล่านั้นก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ในทันทีลองดูนักเตะอย่างสเตฟานบาสติกเบนดอส บ๊อบบี้คลาสและเคกกอร์ดอนดูสิผู้เล่นเหล่านี้ก็ได้โอกาสลงเล่นเปิดตัวกับทีมชุดใหญ่หงแดงไปแล้วฉะนั้นคิโรสก็มีความหวังที่จะได้รับโอกาสทองแบบนั้นเหมือนกันโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ขาดตัวจบสกอร์ที่เฉียบคมนี่อาจจะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในการนำหงแดงกลับสู่เส้นทางที่ถูกต้องอีกครั้งหนึ่ง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ